ลูกค้ามาดูรถกี่โมงวะคันนี้ เจ้าของก็ไม่อยากขับเหมือนกัน โอ้ขายสัก18,000ปี10ฟรีดาวน์ไปเลยคันนี้ โอ้เจ้าของมากี่โมงวะลองโทรถามดูดิ ฮัลโหลครับพี่ ถึงไหนแล้วครับ อ๋อครับครับครับ เนี่ยผมอยู่หน้าร้านแล้วครับผม
รถที่อ๋อโอเคครับกำลังไปดูครับผม
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คุณลูกค้าไหมครับที่มาดูรถเว็บ 10ไอ
ครับผมโอ้โห
สภาพสวยไหมพี่
สภาพใช้ได้ครับผมขอเช็คหน่อยนะครับ
ได้ครับ
โอ้นี่มันรถจอดนี่สุดยอดเลย
ใช่ครับ
สภาพยังกิฟอยู่เลยครับ
เจ้าของซื้อมาปุ๊บก็ไม่เขาก็ไม่ขับเลยครับ
ทำไมอะครับ
เขาไม่อยากขับผม
เพราะอะไรอะครับ
นี่ครับ
เฮ้ย แขนขาดอีกข้างโอ้โห
ใช่ครับผมเจ้าของเองครับผม
ผมเอาคันนี้เลยครับขอเล่มหน่อยครับผม
นี่ครับ
โอ้โหเล่มพร้อมเหมือนเตรียมมาคันนี้ผมเอาครับมา CF
จัดเลยครับผม
ใช้ได้อันนี้
ขอบคุณมากครับรถสวยรถดีต้องคิดถึงแบงค์นิยมไทยครับขอบคุณมากครับผม
อะไรที่ทำเงินได้ผมทำหมด by แบงค์นิยมใจ ลูกทุ่งนี่น้อง ไม่ร้องนะจ๊ะ